ทำไมไม่รู้เรื่อง ทำไมไม่รู้เรื่อง ทำไม
ทำไมทำไมทำดิทำดิผมไม่ได้แจ้ง
แจ้งไปเลยแจ้งเลยแจ้งเลย
ใจเย็นเป็นเรื่องใหญ่
แจ้งไปเลยแต่แจ้งอะไรก็แจ้งไป
แล้วเราเลยเราตัวเลย
โอ้ย หาหมออยู่อ้าวอ้าว
รู้เลยเนี่ยแล้วใครมาหมอจะจ่าย
อะไรคุณจะทำอะไรผมบ้าง เนี่ย รถไฟ อะไรอะไร เพื่อนออกอะไร ขวาอยู่แล้วขวาดีๆอยู่ ขวาดีๆทำไมทำผมก็รีบไปหาหมอพี่ เจ็บอะไรผมไม่ได้ไปทำอะไรเขาอะ เสียอะไรไม่มีมีแต่รถผมเสียคนเดียว
เขาลงไปนั่นแหละก็ไม่ชนะ
มีแต่รถผมคนเดียวเสียอยู่เนี่ย ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เกี่ยวไงกัน
ไม่เกี่ยวกันหรอก
เดี๋ยวใจค่าเสียหายกันนี้ก็ก่อน
ดูนี่เนี่ยคนป่วยก็ป่วยคนเป็นก็เป็นหมอก็นะ จะมาเอาอะไรอย่างเงี้ยจะเอาอะไร จะเอาอะไรกับผมมาป๋า ผมมีอะไรจะมาเอา ผมมีเงิน100เดียวจะเอาเปล่า มีอยู่เนี่ย ก็มีอยู่แค่เนี้ย
เดี๋ยวปรับเดี๋ยวปรับเท่าไหร่ครับเสียไหม
ก็เสียมันกี่ครั้งกี่ครั้งผมก็ขอกันได้มาทั่วประเทศไทยเนี่ย
ไม่ให้
ผมไปทั่วประเทศไทยเลย
ไม่ให้
ก็ไม่ให้ก็ไปจะไปทำอะไรก็ไป จะมาขนาดไหน ขนมกูก็ไปที่ คนป่วยอยู่นี่มันรู้จักผมไหมเที่ยวก็เที่ยวไปออกนิ้วก็นิ้วผมจะ ผ่านวันนี้มันก็ไม่เอา มาเนี่ย ผมขอผมกราบผมว่าขอดีๆ งั้นเนี่ยผมจะรีบไปเนี่ยเวลาเขาเนี่ย ทำไมต้องทำกันอย่างเงี้ย